พระเอกของเรื่องวันนี้ เทนเทนเทนปลาร้าปลาร้า ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วใส่ตะไคร้ลงไปนะ ตะไคร้ใบมะกรูดซอย ใส่ไปเลย เก็บตำลึงกันทุกคน ตำลึง หน้าบ้าน เยอะเลย เยอะมาก เก็บเอาไปกินกับน้ำพริกกับ เอาไปต้มจืดอร่อยมากทุกคน งามๆเลย ได้แล้วทุกคน ยางเยอะเลย เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวไป เราเอาไป ไหนกัน ไปเด็ดกันเนาะ เยอะมากนี่ นี่เนี่ย นี่ก็สะเดา เริ่ม ดอกเริ่มบานแล้วนะ แต่มีบางอันก็พอใช้ได้ นี่ สดๆจากต้นเลยทุกคน จอมปลูกไว้เองนะต้นนี้ สะเดาทวาย ไม่ขมมากนะ ไม่ขมเหมือนสะเดากลางนาที่ยอดแดงๆเนาะ อันนี้เป็นสะเดาพันธุ์ อร่อย จะเอามันๆขมๆมันๆ ได้แล้วกับข้าวเย็นนี้ ผลผลิตจากข้างบ้านหน้าบ้าน <laughs> ไปเก็บมาสดๆเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า นี่จอมไปเก็บผักมาเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอะไรดีวันนี้ จอมจะตำน้ำพริกนะคะทุกคน ตำน้ำพริก อ่า น้ำพริกปลาร้า แจ่วบอง น้ำพริกปลาร้าค่ะ คนก็เรียกแจ่วบองเนาะ บ้านจอมเรียกเป็นน้ำพริก <laughs> ทำแจ่วบองนะวันนี้ ปอกหอมก่อนนะคะทุกคน ปอกหอมกระเทียมก่อนเนาะนี่ข่าตะไคร้จอมเพิ่งไป ตัดมาไปขุดมาเนาะ นี่ปอกหอมกระเทียมเตรียมไว้ก่อน เอานี่ ใส่เยอะๆอร่อยดี ใบมะกรูดก็เก็บมาแล้ว ที่บ้านปลูกไว้ทั้งนั้นเลย <laughs> เป็นหวัดด้วยทุกคน ต้องกินแบบนี้เลย ใส่หอมแดงเยอะๆนะ ไล่หวัด เดี๋ยวจะฉาบด้วยนะ ฉาบ ฉาบตำลึงกินกับ แจ่วบอง แล้วก็ ต้มจืดให้แฟน ต้มจืดใส่เต้าหู้ไข่ใส่ไข่ ไก่ใส่หมูสับอร่อยอร่อยสดน้ำโอ้โหยังเด็ดเลย เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคนนี่หอมกระเทียมข่าตะไคร้พริกแห้งนะคะคั่วเลย คั่วให้หอมเลยนะ คั่วให้หอมแล้วก็ให้ออกเกรียมๆนิดนึง นี่ประมาณนี้นะทุกคน คั่วให้ได้ประมาณนี้นะเก็บออกเกรียมๆนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปตำกันนะจ๊ะ ต่อไปก็นี่เลยทุกคนพระเอกของเราพระเอกของเรื่องวันนี้เทนเทนเทนปลาร้าปลาร้า นี่ปลาร้าจอมทำเองนะทุกคนยังไม่เคยกินเลยนะ นี่นี่นี่ครั้งแรกครั้งแรก ลองทำครั้งแรกนะพอดีน้องให้ปลามาเนาะก็เลยลองทำดู เดี๋ยวเราจะเอาไปสับนะคะทุกคน สับ สับแล้วก็ จะเอาไปผัดให้สุกนะนี่ปลาร้าของจอมหอมหอมทุกคนนี่ ยังเยอะเลย <laughs> ลองทอดกินไปครั้งหนึ่งแล้วก็โอเคอยู่นะเค็มใช้ได้เลย เดี๋ยวจะเอา ตัวตัวเขาเนี่ยไปสับเนาะ โอเค นี่ต่อไปเราก็เอาปลาร้าที่เราสับนะคะทุกคนมาผัดให้สุกเลยนะ แบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยผัดให้สุกเลยนะคะ เราจะทำแบบสุกนะ ทุกอย่างพร้อมตำเลยตำพริกก่อนนะทุกคน พริกที่เราคั่วไว้นี่แหละตำไปเลย ตำพริกแหลกแล้วนะทุกคนใส่นี่ลงไป หอมกระเทียมข่าตะไคร้โขลกต่อ โอเคเอาประมาณนี้นะคะทุกคนเอาประมาณนี้นะ ไม่ต้องแหลกมากนะตำเสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป ต่อไปก็ปรุงเลยนะทุกคนใส่น้ำตาลนิดนึงเอาไปตัดความ เค็มนะ ผงชูรส น้ำมะขามเปียกอ่ะ ตำเลยนะ ตำเลยตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ ได้อย่างเยอะเลย หอมไหมหอมไหมทุกคน ปลาร้าบองของจอมมาเด้อ เสร็จแล้ว เดี๋ยวโรยใบมะกรูดก็ โคตรหอมเลย ชิมก่อนนะ
แงบ
อืม อร่อย เค็มได้ใจจริงๆ ใส่มะขามเปียกอีก
หมดเลย
หมดเลย ปลาร้าเค็ม ต้องเอาเปรี้ยวใส่ ไม่เค็มก็ไม่ใช่ปลาร้าเนาะ โอเคโอเค เดี๋ยวโรยใบมะกรูดกัน ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วใส่ตะไคร้ลงไปนะตะไคร้ซอยนะคะทุกคน แล้วก็ ใบมะกรูดซอยใส่ไปเลย นี่ คน คนคน <laughs> มีเม็ดมะขามเลย คนเลย โอ้ น่ากินไหมทุกคนนี่
อ
น่ากินไหมืจ๊ะ
ม
มาเด้อเสร็จแล้วแจ่วบอง น้ำพริกบอง น้ำพริกปลาร้า แล้วแต่ใครจะเรียก <laughs> นี่ เยอะเลยบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะมากินกับจอมนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ